ถ้ามันจะแรปเหนือแรปอะไรก็คือแบบใส่กะเหรี่ยงเข้าไปด้วยเลยสามภาษาไปจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป reaction เพลงค่ะแล้ววันนี้เราจะมา reaction เพลงของแรปเปอร์จากแม่สะเรียงไม่ใช่ลอสซันโตสค่ะ <laughs> นี่คือ favorite พันล้านนั้นเลยนะ ของน้อง Wiz Pharangghy นะคะ กับเพลงใหม่ที่น้องเพิ่งออกมาเพลงยอดดอยนะ เห็น mood MV วิว MV แล้วคือแบบ โหสวย อยากไปแอวเหนือนะคะ เกิดมาทั้งชีวิตยังไม่เคยไปแอวเหนือเลยสักครั้งนะเนี่ยนัทชอบแรปเหนือของน้องคนนี้มากเลย ถึงแม้จะฟังออกบ้างไม่ออกบ้างแต่แบบพอแรปเป็นภาษาเหนือแล้วมันดูน่ารักอะไรไปหมดเลยอะดูอู้กำเมืองอะเห็นผ่านๆใน IG ก็คือแบบกลัวโดน spoil มากแต่นางเอก MV น่ารักมาก ก็คือน้องวิสมาฝากแบบ <laughs> ด้วยตัวเองที่คอมเมนต์นั้นแบบนัทจะพลาดเพลงน้องหรอไม่ได้ นัทเป็นแฟนคลับนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไป reaction เพลงกันดีกว่าค่ะ ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ 1 2 3ไสยศาสตร์เหรอไสยศาสตร์ คุณหัวปาวานนะคะเป็นคนกำกับ เนี่ย แกเป็นสาวเหนือมาก อุ้ยบีดแบบ
อยู่บนยอดดอยชอบบนยอดดอยเตียวตามห้อยตามธรรมชาติงามอยู่บนยอดดอยเปิ้นยังนั่งคอยหาพี่สาวคนงามที่เคยปะเมื่อน้อย
อุ้ยน่ารัก อุ้ยพี่สาวครับวะเนี่ย
มันดูบดีแต่ก่อนที่เชยมาหูสึกดีเอาตอนนี้เลยเวลาที่มีได้พอพี่ยิ้มดวงใจดวงนี้เต้าดอยนี้เลยคนไอ้ยังยิ่งใหญ่ยิ่งงามบ่ป้ากันมาจัดเมินเงียจะได้ฮือพอหน้าปีแล้วเปิ้นบ่เคินว่าเปิ้นยังอยู่คนเดียวยังเก่าหมู่มีแฟนมาได้มาเบาตื่นมาเมาตะคืนใส่เหล้าปีมาดูแลผมกำลอบนดอยอากาศมันหนาวเฮามาซบกันบ่บ่เคยคอยยังเปลี่ยนเข้ามาคบกันบ่ลงพี่จะออกตั้งใดบอกผมกำลอ
น่ารัก
อยู่บนยอดดอยชอบบนยอดดอย
แกมันน่ารักแบบตะปุกตะปิกไปหมดเลยอะ
เตียวตามห้อยตามธรรมชาติงาม
โอ้ยน่ารัก
อยู่บนยอดดอยเปิ้นยังนั่งคอยหาพี่สาวคนงามที่เคยปะเมื่อน้อย
โอ้ยฉันเขินอะ
ถึงวันมีสาวมาแอว ฮักเมา มา วเป็นคนเมืองกรุง ถึงปีจะมา มารุนแต่ได้ใจน้องไปครองคนเดียว เปิดฟังพี่สาวครับและคิดถึงเรื่องตัวเองได้ แต่ว่าน้องบ่าวยังบอกมีแฟนว่ารอฮือปีมาเป็นให้จะฮักไปเมินตะเมินนำดอยมันอู้แต่ความจริงพยังสาวปีมันก็ยังดูน้อยไปก็อยู่กับปีสักพันปี มันฮักเมาและนอนกั้งอยู่ในยามวิกาลเหมือนยังฟังนิทานผมจะวิทย์บ่แม่น
พี่สาว
Wiz Pharangghy นาซีญาแย่นาแกเดเกจินายังไม่กิ้งเลิฟที่วิสกับเพอเพราะว่ายายตาบดอตะโอดนี่วายอดดอยชอบบนยอดดอยเตียวตามห้อยตามธรรมชาติงาม อยู่บนยอดดอยเปิ้นยังนั่งคอยหาพี่สาวคนงามที่เคยปะเมื่อน้อย อยู่บนยอดดอยชอบบนยอดดอยเตียวตามห้อยตามธรรมชาติงาม อยู่บนยอดดอยเปิ้นยังนั่งคอยหาพี่สาวคนงามที่เคยปะเมื่อน้อย
เป็นเพลงที่แอบ PR การท่องเที่ยวไปด้วยในตัวนะคะ เฮ้ย mood tone MV ออกมาได้สวยมากเลย ดูแพงมากเลยค่ะ จะบอก อุ้ย
บนยอดดอยชอบบนยอดดอยเตียวตามห้อยตามธรรมชาติงาม อยู่บนยอดดอยเปิ้นยังนั่งคอยหาพี่สาวคนงามที่เคยปะ
อ๋อมีเสียงแบบ สลอด้วยคือแบบ อุ๊ย
เมื่อน้อย มันดูบดีตะก่อน
นี่แบบมันไม่ใช่ งานหยาบๆนะทุกคน beat คืองานแบบ beat คืองานพรีเมียมมากเลยนะ คือแบบแกคลุ้งด้วยแบบความเหนือความเจ้ามาก แล้วชอบความ PR ความท่องเที่ยวมากอะคือตอนนี้อยากไปไล่ชามากเลย นัดแพ้แบบ ภาษาเหนือมากอะคือมันดูน่ารักไปหมดเลยอะแล้วคือแบบเพลงพี่สาวครับ คือเพลงโปรดนัดมานัดฟังแล้วแบบ <laughs> ตลกตะเล็กตัวเล็กไปหมดอะไรอย่างเงี้ย คือเห็นน้องบอกไว้นะว่ามีตรงท่อนที่เป็นภาษาเหมือนเป็นกะเหรี่ยงใช่ไหมคือแบบ เฮ้ย unique ว่ะ ถ้ามันจะแรปเหนือแรปอะไรก็คือแบบใส่กะเหรี่ยงเข้าไปด้วยเลยสามภาษาไปจ้า ถ้าได้มีโอกาสไปดอยฉันคือต้องเปิดเพลงนี้แล้วเดินเป็นนางเอก MV แน่นอนเลยแบบ แกมันพอมันน่ารักไปหมดเลยอ่ะน้องร้านแตกไวๆนะคะ ยาตา ปาดอ ตาโอดีวา แฟนยังไม่มีค่ะ <laughs> tie-in คือถามว่านะเข้าใจไหมนะเข้าใจแค่ 50% ของภาษา แต่พอมันแบบเราพอจะ get feel get อารมณ์ได้ว่ามันต้องแปลประมาณนี้แน่เลยนะคะแบบพอฟังแล้วก็เขินแล้วว่าเป็นภาษาเหนือ แค่ได้ยินพี่สาวก็เขินแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องร้องฮุกได้ดีมากเลยนะ ตามจริงตอนที่เพลงโตแล้วออกอะนะคือแบบโคตรพลาดจังหวะการ reaction เลยอะคือตอนนั้นแม่งแบบโคตรยุ่งแล้วคืออยากทำเพลงนั้นมาก โอเคค่ะ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ เพลงน่ารักมากขอให้น้องล้านแตกไวๆเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ channel เราด้วยนะคะหรือว่าจะไม่แชร์ก็ได้มันรกหน้าฟีดเนาะกด subscribe และอยู่เป็นเพื่อนฟังเพลงกันไปนานๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ที่ต้องเสียงเบาเพราะว่ามันแบบ เลยเที่ยงคืนแล้วเนาะเดี๋ยวแบบข้างบ้านเขาจะรำคาญเราซะก่อนนะบ๊ายบาย